เพชรเม็ดใหม่ที่รอการเจียระไนฟากุนโด เปลิสตริผีแดง Station สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นอกจากการนาโชที่กำลังจะกลายเป็นเพชรก้อนโต ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่เพชรเม็ดใหม่จะถูกขุดขึ้นเปลิสตริวัย ยี่สิบเอ็ด ปีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ลงมาในนัดพบกับชาลตันอย่างเซอร์ไพรส์ในช่วงเวลา สิบ นาทีสุดท้าย ต้องบอกเลยว่าเป็น สิบ นาทีสุดท้ายที่มีค่าอย่างมาก จนแฟนบอลตั้งคำถามขึ้นมาว่าทำไมไม่เอาเขาลงแทนเอลังกาตั้งแต่แรกลีลาลวดลายการจ่ายบอลการเลี้ยงหลบอย่างง่ายดายเพียงแค่ไม่กี่นาทีมันทำให้เห็นถึงคุณภาพที่ยอดเยี่ยมของเขา แถมที่น่าสนใจคือเขาเล่นในตำแหน่งหน้าขวาหรือปีกขวา ซึ่งมันเป็นตำแหน่งของแอนโทนีและซานโช ถ้าตัดซานโชที่ฟอร์มไม่ดีในตอนนี้ออกไปจะเหลือแค่แอนโทนีเท่านั้น แต่ถ้าพูดตามตรงเปเรสติยังไม่ดีพอที่จะแซงหน้าแอนโทนีแล้วขึ้นเป็นตัวหลักได้ ด้วยวัยและประสบการณ์และความเฉียบคมมันยังไม่ดีพอ แต่ถ้าเกิดแอนโทนีไม่พร้อมขึ้นมาเขามีสิทธิ์ที่จะลงมาแทนก็ได้ ถึงแม้ว่าในนัดพบชาลตันเขาจะทำได้ดีในตอนที่ลงมา แต่เราอย่าเพิ่งคิดไปไกลครับ ในตอนนั้นนักเตะชาลตันเริ่มหมดกำลังทำให้เปเรสติได้เปรียบในเรื่องของกำลังกายและความเร็วในการวิ่ง และชาลตันเป็นเพียงทีมที่อยู่ในลีกวันเท่านั้น ถ้าเกิดเจอทีมในพรีเมียร์ลีกมันจะแข็งกว่านี้อีกหลายเท่า เมื่อไหร่ที่เขาได้ลงนัดที่เจอกับพวกในพรีเมียร์ลีกแล้วถ้าเกิดเขาทำได้ดี นี่แหละที่เรียกได้ว่าเขาพร้อมที่จะยึดตัวหลักได้ทุกเมื่อ แต่ในข้อดีที่เห็นในตอนนี้คือเขาเล่นในตำแหน่งหน้าขวาได้ยอดเยี่ยม สามารถตัดเข้าในแล้วจ่ายสวยๆได้ มีความกระตือรือร้น มีความขยัน มีความคิดสร้างสรรค์ที่ยอดเยี่ยม จริงๆแล้วเขาสมควรได้รับโอกาสมากกว่านี้ ตั้งแต่ที่โอเรกุนนาโซชาดึงตัวเขามาจากสโมสรเพนารอนในอุรุกวัย ซึ่งตั้งแต่เขามาที่นี่เมื่อปี สองพันยี่สิบ เขาไม่เคยได้รับโอกาสอย่างเต็มที่สักครั้ง บางทีก็ถูกปล่อยไปให้เล่นชุด ยู ยี่สิบเอ็ด และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ถูกปล่อยยืมให้สโมสรอวาเลสในลาลิก้า และปีนี้เขาก็กลับมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้ง แต่บางทีในหัวของโซชาในตอนนั้นอาจจะคิดว่าเปเรสติยังขาดประสบการณ์ในฐานะนักเตะชุดใหญ่เลยปล่อยให้ไปพัฒนาฝีเท้าก่อน และในเกมชาลตันมันเป็นเหมือนนัดเดบิวต์ของเปริสติที่เขาสามารถทำได้ยอดเยี่ยม และยังสามารถทำแอสซิสต์ให้แรชฟอร์ดยิงลูกที่สำคัญมากๆได้อีก การกลับมาของเขาในครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดตัวที่สวยงาม ถึงแม้ว่าเขาจะเล่นในตำแหน่งกองหน้าด้านขวา แต่เขาไม่ใช่นักเตะที่สามารถทำประตูได้ถล่มทลาย หรือเป็นเทพของการแอสซิสต์ จุดเด่นจริงๆของเขาคือการทำเกมและการครอสบอล การจ่ายที่แม่นยำ มีความคิดสร้างสรรค์ในแดนหน้า ซึ่งสถิติทั้งหมดตั้งแต่เขาเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างเต็มตัว เขาลงเล่นให้ทุกสโมสรไป แปดสิบสอง นัด ทำได้ ห้า ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ มันเป็นค่าสถิติที่ค่อนข้างน้อยมากสำหรับกองหน้าดาวรุ่ง เหตุผลหนึ่งเป็นเพราะเขาไม่ค่อยได้มีโอกาสลงเล่นสักเท่าไหร่ แต่ที่เขาเริ่มมีชื่อเสียงเป็นเพราะว่าในตอนที่เขายังเป็นดาวรุ่ง เขาเป็นเด็กคนหนึ่งที่มีการสร้างสรรค์เกมที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก จนหลายๆทีมจับตามองเลยก็ว่าได้ ไม่ต้องยิง ไม่ต้องแอสซิสต์ ขอแค่ทีมชนะพอ ซึ่งการเดบิวต์ในนัดชาลตันที่ผ่านมาต้องเรียกได้ว่าเข้าตาสโมสรอย่างมาก ล่าสุดสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งคณะกรรมการเข้าไปหาเปริสติเพื่อหารือเกี่ยวกับอนาคตของเจ้าตัวเลยทีเดียว และต้องเรียกได้ว่าถูกใจบอสอย่างมาก และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพียงแค่เดบิวต์นัดแรกก็มีข่าวออกมาว่าสโมสรวัตฟอร์ดต้องการยืมตัวเปริสติในตอนนี้เลยทีเดียว ต้องเรียกได้ว่ากลิ่นอายเนื้อหอมเริ่มมาดาวเริ่มจับตัว ยังไม่หมดเท่านั้นข่าวยังมีออกมาว่า บาเลนเซีย โบโลญญา ฟลาเมงโก กำลังตัดสินใจที่จะซื้อขาด เพราะพวกเขาต้องการตัวเปลิสตริ เอริกเทนฮากยังกล่าวถึงเปลิสตริไว้ว่าผมเห็นอนาคตที่ดีในตัวของเขา เขาทำได้ดีอย่างมาก ผมต้องการที่จะเห็นสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของเขา และความก้าวหน้าของเขา เขาลงสนามและสามารถเปลี่ยนกระแสเกมด้านขวาได้ ดังนั้นมันถึงเวลาของขั้นตอนต่อไป เขาต้องทำให้ดีขึ้นไปอีก ฟากุนโด เปลิสตริยังกล่าวถึงการเดบิวต์ไว้ว่าผมมีความสุขมาก ผมต้องการช่วยเหลือทีมเพื่อถ้วยรางวัล นั่นคือทุกอย่างที่ผมอยากจะทำ เราจะชนะทุกเกม เพราะนี่คือสโมสรที่น่าทึ่งและยิ่งใหญ่อย่างมาก ผมโชคดีมากที่ได้อยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ผมโชคไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่ไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงสนาม ผมได้แต่มองไปหาเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ และคิดตลอดว่าเมื่อไหร่ผมจะได้ลงเล่นสักที และวันนี้ผมสนุกกับมันอย่างมาก สุดท้ายนี้ก็ขอให้ฟอร์มดีขึ้นและเป็นตัวหลักให้ได้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ